นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ยายออกำลัง train เจ้าของคนใหม่ ถึงวิธีการทำ Potsticker ก็จะมีส่วนผสมทั้งหลายเนี่ยก็เอาลงไปส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยวิธีการทำยายอได้ลงคลิปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วถ้าใครสนใจอยากจะดูคลิปการทำ Potsticker ก็ไปย้อนดูคลิปก่อน แต่วันนี้ยายอจะสอน แล้วก็แนะนำวิธีขั้นตอนการทำให้กับเจ้าของคนใหม่ที่ได้ ซื้อต่อจาก คนเดิม เพราะว่า ได้สัญญากันไว้แล้วว่าจะสอนพวกเขา ก็ผสมแล้วก็บอกทุกขั้นตอนละเอียดเกี่ยวกับการผสมเสร็จก็เอามาใส่แบ่งไว้เป็น2ถ้วย อันนี้คือการสอนบอกเขา เขาก็จะยืนอยู่ข้างๆยายอเนี่ยแหละ เนี่ยลุงนาวาก็จะเป็นคนแพ็ค แล้วก็เก็บเอาไว้ก็บอกกับเขาว่าเอาไว้ใส่ไว้ใน2ถ้วย เวลาทำมันจะได้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้น ต่อจากนั้นก็แตะน้ำเอามาใส่แพ็คเอาไว้อย่างนี้แล้วก็แตะน้ำแต่ส่วนผสมขั้นตอนเนี้ยยายอบอกเขาไว้แล้วเขาก็จดไปเรียบร้อยเนี่ยเราก็ปิดเอาน้ำแตะๆให้มันปิดกัน ยายอก็จะบอกเหมือนกับที่ สอนพวกเขาเนี่ยแหละ แต่ยายอบางทีต้องปิดเสียงเพราะว่าเสียงในครัวมันรบกวน จะได้พูดได้ชัดถ้อยชัดคำหน่อยอันนี้ก็พอเราแปะน้ำเสร็จแล้วเราก็เอามา บีบเข้าในพิมพ์ ให้มันมีแป้งฝุ่น เกาะเอาไว้ก็อธิบายให้เขาฟัง เขาก็ยืนฟังกันอยู่ ทุกขั้นตอนแต่ยายอก็มาตัดต่อค่อยๆตัดต่อเอา อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณ3ถาดแล้วถึง2ถาดครึ่งก็เตรียมเอาไปต้มแล้วตอนนี้ต้มกับน้ำไฟปานกลางนะก็บอกเขาวิธีต้มอย่าไฟแรงเกินไปเพราะเดี๋ยวจะทำให้ข้างนอกอ่ะมันสุกแต่ข้างในไม่สุก ก็เอาแบบนี้แล้วก็ตักขึ้นอย่าให้เละเกิน ตักขึ้นแล้วก็แช่ด้วยน้ำแข็งก็บอกก่อนทุกขั้นตอนทุกอย่างแช่กับน้ำเย็นจัด แล้วก็น้ำมันเนี่ยจะต้องใส่ในน้ำแข็งด้วย1กระบวยแล้วก็ในน้ำด้วย1กระบวย เพื่อให้มันไม่ติดกัน ก็จะเป็นเงา ก็บอกอธิบายให้ฟัง ก็น้ำแข็ง ใส่ในน้ำเย็นแช่ให้มันเกิดการเด้งแล้วก็แข็ง ก็จะเป็นเงาวาวับแบบนี้เลย แล้วก็เนี่ยจะเป็นแล้วเราก็ใส่ถาดพอเราแช่ในน้ำแข็งประมาณสัก10นาทีหรือลวกให้เสร็จก็จะเอามาใส่แล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำมันเอาน้ำมันเทเข้าไปแล้วก็คลุก ให้น้ำมันให้มันเข้ากันจะได้ไม่ติดกัน อธิบายทุกขั้นตอน ลองนี่อันนี้ก็คือก็จะมีอยู่ประมาณ6ชิ้นมี6ชิ้นแล้วเข้าในไมโครเวฟ20อันนี้หมายถึงแพ็คแล้วนะแกะออกมาแล้วนะ แพ็คใส่ช่องไว้แล้วเราก็เก็บเอาไว้จะทำเป็นออเดอร์ก็บอก อันนี้พวกที่ทำงานเขาจะรู้เด็กเขาจะรู้กันหลังจากนั้นก็เอามาทอดมีออเดอร์ขึ้นมาเป็น Potsticker ทอดก็อย่าให้ไฟแรงเกินไปเดี๋ยวไหม้กระทะเนี่ยจะรีบหน่อย แล้วก็อาจจะถ่ายไม่สะดวก
พี่ก็ทำให้ออหน่อยนะออจะได้ถ่าย
ก็ ถ่ายไว้ด้วยแล้วก็เทรนเขาด้วยบอกเขา
ไม่งั้นออไม่ถนัด
ว่าอย่างนี้นะ ทำให้ ก็เราก็ดูไฟเอา ดูไฟแล้วก็คอยเขย่าไม่ให้มันติดกระทะ บอกทุกขั้นตอน เพราะส่วนมากเด็กเขาจะไม่ค่อยได้มาทำตรงนี้เขาไม่ค่อยได้สนใจอ่ะ
เขียน ให้ดูมือออนะออ
พอซื้อร้านเข้าแล้วก็สนใจแล้ว ยายออก็ช่วย2 อาทิตย์หลังจากนั้นก็เอามาใส่ในออเดอร์เอามาใส่จานไว้พอไปกับน้ำซอสของมันทำซอสก็เหมือนน้ำไอ้
โดนน้ำมันอ่อนจะ รัวกรีด กรีดได้
ที่จะทำนี่ก็เสร็จไปอีกหนึ่งอย่างก็คือการทำ Potsticker ให้
สวยมาก
เทรนให้คนใหม่ดูไป1ออเดอร์
ไม่สวยเลย
ถ้าใครติดตามคลิปยายอแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าสงสัยยังไงก็เข้าไปดูย้อนหลังวิธีการทำ Potsticker ยายอลงรายละเอียดไว้ขอให้คนโชคดีมีความสุขนะคะขอให้ทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะขอให้โชคดีค่ะ